สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะ ช่องนี้นะคะ คำว่าออนมณีจันทร์เป็นคำค้นในเว็บไซต์ YouTube Google แล้วก็ Facebook นะคะ ให้จำคำค้นให้ดีนะคะ ให้จำคำค้นให้ดีนะคะ คำว่าออนมณีจันทร์นะคะ เป็นคำค้นในเว็บไซต์ Google YouTube Facebook นะคะ ก็ท่านใดที่ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้ติดต่อทางไลน์นะคะ ติดต่อกรุณาติดต่อทางไลน์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Number กันนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดจะใช้ไพ่นะคะ Animal Totem นะคะ อันนี้นะคะ จะใช้ไพ่ Animal Totem ดูในหัวข้อที่ว่าจะแก้ปัญหาตัวเราเนี่ย ตัวของเราเนี่ย จะแก้ปัญหาที่มีคนทำคุณไสยมนต์ดำใส่ยังไง มีคนทำของใส่ มีคนทำเสน่ห์ใส่ มีคนแบบเออ แบบเล่นสกปรก มีคนเล่นสกปรก ทำคุณไสยมนต์ดำใส่เรา เพราะเราสวยมากนะคะ เราเซ็กซี่เหลือเกิน เขาก็เลยทำเสน่ห์ใส่ หรือเขาอิจฉาเราที่เรารวยมาก หรือแย่งมรดกกัน น้องชายทำของใส่พี่ชาย ก็จะให้ท่านเลือกทั้งหมด หก หมายเลขนะคะ เอจะนับหนึ่งถึงยี่สิบ เอจะนับหนึ่งถึงยี่สิบสิบ ให้ท่านเลือกมาหนึ่งหมายเลขนะคะ วันนี้ก็จะใช้ไพ่แค่ชุดเดียวแหละค่ะ ดูไพ่ชุดนี้นะคะ Animal ไพ่ทาโร่ชุด Animal Totem ดูค่ะ Animal Totem เริ่มนะคะ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์ และยิปซี ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายทายทักออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกด้าน เอเลือกหมายเลข หมายเลขสี่เดียว เอเลือกหมายเลขสี่ เอเลือกหมายเลขสี่นะคะ ด่าเขาไว้เยอะ เดี๋ยวไม่รู้เขาทำของใส่เปล่า ดูเอาเอาเราเราเอาหมายเลขสี่แล้วกัน เราปากไม่ปากไม่ค่อยจะดีอยู่ ปากไม่ค่อยจะดีอยู่ ชอบไปด่าเขาไม่รู้เขาจะทำของทำอะไรใส่นะคะ เอเอาหมายเลขสี่นะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไพ่ Animal นะคะ Animal Totem นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสารพัดสัตว์ มีมดด้วย มาดูทีมที่หนึ่งกันนะคะ Animal Totem จะใช้ทั้งหมดห้าใบค่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ตัวอะไร มันเหมือนพันเดียวกับตัวนาคอะ โอ้มีแพนด้าด้วย มีน้องแพนด้า มีผึ้งราชินี ผึ้งราชินี มีหงส์ดำหงส์ขาว มีแพะ มีหนูน้ำนะคะ ตัวหนูน้ำ เออ เอ๋มองว่าคนที่จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในเรื่องนี้จะเป็นชาวราศีมังกรนะ เพราะว่านี่นะคะ นี่คือแพะภูเขา แพะภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีมังกรอ่ะ คนถ้าท่านโดนของอยู่อ่ะ คนที่จะช่วยเหลือท่านได้น่าจะเป็นประมาณชาวราศีมังกร แล้วก็เป็นทาง เป็นทางคนที่มีชื่อเสียงด้วย เพราะว่าเป็นผึ้งนางพญานะคะ เป็นผึ้งทางพญา อันนี้ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ของเนี่ยรางวัลชนะเลิศ ก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียง อาจจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หงอะไรอย่างเงี้ย หลวงปู่หงก็ได้ แล้วก็ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ เป็นคนทางต่างประเทศเนี่ยได้ ใบแรกที่หยิบได้อะ ไอ้ตัวเนี้ยนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันดุมากเลยนะ เนี่ย มันกัดตัวนี้นะ มันกัดตัวนี้นะ ตายเลยนะ พอมันกัดตายแล้วมันก็ว่ายหนีเลยอะ เนี่ยใบแรกเหมือนกับว่าคนที่เลือกทีมหมายเลขหนึ่งเนี่ย คุณโดนแรงนะ เขาแบบกะแบบ อาจจะกะเอาตายเลยอะ กะแบบเอาชีวิตกะเอาตายอะ คนที่ช่วยคุณได้อาจจะเป็นพวกทางหมอเขมร หมอที่อยู่แบบหมอมาเลหมอแบบไกลๆเลยอะ อาจจะเป็นทางวัดแล้วก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรน่ะ น่าจะเป็นชาวราศีมังกรนะ คนที่เป็นชาวราศีมังกรน่าจะช่วยท่านได้ อาจจะเป็นเพื่อน เพื่อนราศีมังกร หมอผีราศีมังกร พระราศีมังกรอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูทีม ทีมที่สองนะคะ ได้สิบเหรียญนะ ตั๊กแตน อะไรเหรียญเหรียญขึ้นทั้งนั้นเลย เจ็ดเหรียญ จิ้งจก สามไม้ กองที่สองเนี่ยโดนทางเสน่ห์นะ เนี่ยเป็นรูป ครอบครัวพ่อ แม่ ลูก กระต่ายพระจันทร์ แล้วก็มีเงินนะ มี เอ่อ มี มีพระจันทร์ มีพระจันทร์ ทำของตอน คือคนคนนี้เขาทำของคุณช่วงวันพระ วันในวันที่พระจันทร์เต็มดวง ในวันพระเนี่ย เขาจะทำเสน่ห์ เพราะว่าเขาอยากได้คุณกระต่ายเนี่ย มันอยู่กันเป็นครอบครัวใช่ไหม มีทั้งพ่อแม่ลูกกระต่าย คนคนนี้เขาอยากได้คุณอะมาเป็นคู่รัก แล้วก็คนคนนี้เขาอยากปอกลอกคุณ เพราะว่ามันเป็นตั๊กแตนอะ สิบนะคะ สิบภัยพิบัติ คำสาปของพระเจ้า ตั๊กแตนก็คือเหมือนมาแบบสูบเลือดสูบเนื้อชาวนา กัดกิน กัดกินจนหมดตัว กินต้นอ่อนข้าวอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับว่า คือคนที่เลือกทีมหมายเลขสองเนี่ย คุณตัวคุณน่ะอาจจะโดนเป็นทางการทำเสน่ห์นะ การทำเสน่ห์ แล้วก็เขาต้องการแบบ เงินน่ะ มันขึ้นเนี่ย เนี่ยเงินทั้งนั้นเลย เนี่ยก็เจ็ดเหรียญ เหมือนเขาอยากจะแบบ อยากจะได้เงินคุณน่ะ อืม เนี่ยจิ้งจกสองหางผัวรักผัวหลงนะคะ แต่อันนี้มันเป็นตัวเหมือนตัวอีกัวน่า เหมือนเขาเรียกอะไรนะ กิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบทำให้หลงอ่ะ แล้วเขาก็อยากให้คุณน่ะ ช่วยทางธุรกิจเขา เออ ถ้าถามถึง คนแก้เหรอ เอ๊ะ มันน่าจะแก้ แก้ยากอะ ท่านที่เลือกทีมที่สองเนี่ย ให้ ให้คุณทำบุญนะ คุณจะต้องทำบุญให้พวกเจ้ากรรมนายเวรน่ะ อืม แล้วก็ต้องหาคนเก่งๆอ่ะ หมอ หาหมอ หมอ หมอผู้หญิงอ่ะ หมอที่เป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วก็ เหมือนคุณโดนโดนแบบประมาณอาจจะโดนแบบ เหมือนโดนทำของใส่อ่ะเพื่อแย่งผู้ชายอ่ะแล้วก็โดนเป็นคุณไสยอ่ะทำให้ปวดหลังอ่ะมันเป็นคุณไสยที่ทำให้เจ็บหลังแล้วก็คนทำเนี่ยเขาก็ได้เงินไปเยอะอ่ะ คือสรุปเลยนะกองที่สองเนี่ย ไม่รู้ ยากเอ๋มองว่ายากอ่ะ โอกาสจะ โอกาสจะแก้ไขอ่ะ เอ๋มองว่ายากค่อนข้างยาก ถ้าดวงดีอ่ะก็จะเจอคนเก่งแต่ถ้าดวงซวยก็เจอมิจฉาชีพหลอกถ้าดวงซวยก็เจอมิจฉาชีพถ้าดวงดีถึงจะเจอคนเก่งๆช่วยอะค่ะทีนี้มาดูกองที่สามนะคะ กวางคริสต์มาสกวางของซันตาคลอส ถ้วยในงานฮาโลวีน แมงมุมดักทรัพย์ เดอะสตาร์นะคะไข่มุก สิบถ้วยค่ะ เออกองเนี้ย โดนโดนเมียน้อยทำของใส่นะ ถ้าอย่างเงี้ยขึ้นอ่ะ เป็นเมียน้อยทำของใส่เพื่อที่จะแย่งครอบครัวคนอื่นแล้วก็ อันเนี้ยเมียน้อยเพราะว่าอันนี้เป็นไพ่ High Priestess นี่คือไพ่ไฮไพ่ High Priestess เนี่ยถูกวาดเป็นแมงมุมดำแม่ไม้ดำแมงมุมแม่ไม้ดำเป็นแมงมุมแม่ไม้ดำเป็นแบบผู้หญิงร้ายกาจทำของแล้วก็ เดอะสตาร์เนี่ยมันจะทำตอนดึกๆคือทำเพื่อแย่งผัวชาวบ้านทำของเพื่อแย่งผัวชาวบ้านโดยตรงเลย แล้วก็ทำเพราะว่าอยากจะได้เงินทองนะ แล้วก็ทำเพราะว่ามันเป็นกรรมเก่าอ่ะเป็น judgment มา คือถ้าไพ่มันขึ้นแบบเนี้ย แก้ยากเออบอกได้เลยว่าแก้ยากกองแรกดูรู้เลยนะว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะแก้ง่ายกองที่สองยากกองที่สามยาก อันเนี้ยต้องไปรดน้ำมนต์ที่วัดนะ แล้วก็คุณก็จะดีขึ้นน่ะ ก็ต้องใช้เงิน ใช้เงินแก้ปัญหา คนแก่ๆแบบว่า เป็น เป็นฆราวาส เป็นพวก เป็นพวกฆราวาส เป็นหมอผี เป็นพวกฆราวาสอะช่วย แก่ๆ ผู้ชายแก่ๆ ทีนี้มาดูกองที่สี่นะคะ ไพ่สัตว์โลกน่ารักนะคะ Animal Totem ค่ะ ไพ่สัตว์โลกผู้น่ารัก ปลาแซลมอน ตัวอะไรนะที่ว่ามันชอบทำเขื่อนอะ บีเวอร์ นี่ บีเวอร์ น่ารักไหม บีเวอร์ โอ้ ได้ไพ่เกาะด้วยนะ เกาะสวาทหาดสวรรค์นะคะ โอ้ ได้ไพ่กบด้วยนะ ได้ไพ่จิ้งจอก อุ้ยน่ารักจังเลย นี่คือไพ่เมจิเชียนนะ นี่คือไพ่สี่ดาบ นี่ The World King of Cups แปดถ้วย คนที่เลือกกองที่สี่เนี่ย โดนของประเภทว่า เออ เหมือนทำแย่งผู้ชายอ่ะ อืม แล้วก็ มันเป็นคิงถ้วยขึ้นอ่ะ ทำแย่ง ทำแย่งเมีย ทำแย่งผัว มันเป็นแปดถ้วยเนี่ย แปดถ้วยหมายถึงอกหัก King of Cup ก็หมายถึงประมาณว่าผู้ชายที่มีครอบครัวแล้ว หรือประมาณว่าผู้ชายที่มีคนชอบเยอะ The World เนี่ยก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ The World ก็เทวดานางฟ้า แต่อันนี้ถูกวาดเป็นรูปเกาะนะ เกาะทั้งเกาะเลย เป็น เป็นเกาะ เป็นเกาะใหญ่กลางทะเลนะคะ ก็อาจจะเป็นเทพโพไซดอนมาเทพแบบเทพสมุทรเทพพญานาคอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มี มีกบขึ้นนะคะ กบขึ้น แล้วก็มีไพ่พ่อมดขึ้น เหมือนต้องไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ไปทางเทพอะ ลองดูอันนี้ ก็ต้องระวังคนมาเป่าหูอะค่ะ แล้วก็คนที่เลือกไพ่ชุดกองหมายเลขสี่เนี้ย ให้ระวังจะโดนพวกยาสั่งหรือคนเอาอะไร คนเอาอะไรให้กินน่ะ คนที่เลือกกองที่สี่เนี่ยต้องระวังคนเอาอะไรให้กิน แล้วก็เหมือนเขาจะทำให้แบบผัวเมียเลิกกัน ทำให้ ทำให้แบบเลิกกันน่ะ ทำให้เลิกกันอะไรแบบเนี้ย ต้องระวังพวกคนเอาอะไรให้กินน่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนโลกเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนโลกเนี้ยช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลพื้นน้ำ พื้นอากาศ พื้นดินเนี่ยจะช่วย ก็คือต้องเข้าหาทางด้านพวกร่างทรง เจ้าพิธีกรรมอะไรแบบเนี้ย ได้อยู่ คือเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอยู่อะค่ะ คนที่เลือกกองที่สี่เนี่ย เอ๋มองว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกองที่ห้ากันนะคะเหมือนหมาป่า เออ หมาป่า กงล้อมหาสมบัติ อีแร้ง ตั๊กแตน ตัวนาคน่ารัก คนที่เลือกไพ่กองที่ห้าเนี่ย ก็ถือว่าโดน โดนหนักนะ โดนค่อนข้างหนักอะแบบ กงล้อมหาสมบัติหมายถึงมรดก ทรัพย์สินเงินทอง คนที่เลือกไพ่ชุดกองที่ห้าเนี่ย เขาทำเพื่อหวังเงินทองคุณแล้วเขาเล่นแรงอะ มันเป็นอีแร้ง อีแร้งกินศพเลยอะ คือเขาอาจจะทำเพื่อให้คุณตาย ทำเพื่อให้คุณเจ็บ ทำเพื่อให้คุณบาดเจ็บหรือตายอะ ทำเพื่อหวังมรดก ทำให้ตายเพื่อหวังมรดก แล้วก็มีการวางแผนกันน่ะ เพราะว่าร้ายเป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์ ทำเพื่อเนี่ย กงล้อมหาสมบัติทำเพื่อทรัพย์สินมรดก มีการรวมหัวกันหลายคน แล้วก็เขาเนี่ยเป็นตั๊กแตนเลยนะ กินแบบเหมือนพวกตั๊กแตนมันเป็นสัตว์ที่แบบกินแบบกินล้างกินผลาญน่ะ แล้วก็แบบเป็นอีแร้งอ่ะ แบบมันร้ายกาจมากอ่ะ อาจจะทำเพื่อเพื่อมรดกอะ ทำเพื่อมรดกแล้วทำเอาตายอะ ไม่ได้แบบเอาเอาให้รอดนะ เอาตายอะ เนี่ย เนี่ย อุบัติเหตุตายอะ คนที่เลือกไพ่ชุดกองที่ห้าเนี่ย เขาทำคุณแบบกะเอาชีวิตเลยนะ คุณต้องหาคนเก่งๆอ่ะ ทางมือถืออ่ะ คุณต้องหาอาจารย์เก่งๆทางมือถืออ่ะ แล้วก็คนเนี้ยเขาต้องแบบให้เงินเขาพอสมควรอ่ะ เหมือนคุณจะต้องแบ่งเงินค่าครูให้เขาค่อนข้างเยอะเลยแหละ มันเหมือนกับว่าคนที่เลือกไพ่ทีมกองที่ห้าเนี่ยเหมือนแบบไพ่มันขึ้นน่ากลัว ไพ่ขึ้นอีแร้งกินศพ ไพ่ขึ้นอุบัติเหตุ อีแร้งกินศพนี่ก็คือมันเอาตายอยู่แล้ว แล้วก็มาไพ่อุบัติเหตุอีกอะ เอ๋ว่าคุณควรจะไปหาพวกคนเก่งๆอะ พระดัง หมอดังๆ อาจารย์ดังๆ พระดังๆนะ เพราะเอ๋ดูแล้วมันพลังงานมันชั่วร้ายอะ กองที่ห้านี่พลังงานถือว่าชั่วร้ายนะ ทีนี้เรามาดูกองที่หกกันนะคะแมงมุม กระรอกน้อย กระรอกน้อยคอยรัก ถ้วยรางวัล แม่ไก่ โอ้ โดนทำเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ย ขึ้นเนี่ย จิ้งจกสองหางผัวรักผัวหลงอ่ะ เนี่ยแมงมุมดักทรัพย์ คือทำเพราะว่าหวัง หวังเงินด้วย แมงมุมเสน่ห์ แมงมุมดักทรัพย์ ทำเพราะหวังเงิน ทำเพราะว่าอยากได้เงิน อยากได้ตัวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยโลภอยากได้เงิน แล้วก็อยากได้ตัวด้วย อันเนี้ยทำให้หลงนะ เนี่ยจิ้งจกสองหางผัวรักผัวหลง แล้วก็เหมือนทำเพราะแบบ เหมือนคุณรวยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบทำเป็นพวกไสยเขมรน่ะ กองที่หกนี่ แก้ยากนะ ยาก พลังงานไม่ได้ชั่วร้ายนะ แต่พลังงานเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะ สงสัยต้องไปหาอาจารย์ไกลๆแก้อาหาอาจารย์ที่อยู่ต่างจังหวัด อาจารย์ที่อยู่ต่างประเทศอะ ไปบวชน่ะจะหาย แก้ยาก เห็นปะ เอ เอเพิ่งบอกอยู่ว่ากองที่หกเนี่ยแก้ยาก คำว่าแก้ยากก็คือว่าจะหาอาจารย์เก่งๆ หรือคนเก่งๆแก้เนี่ยยาก เพราะมันแก้ยาก มันก็เลยได้รูป สายไฟฟ้าพันกัน อีลุงตุงนางยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ